อีโคคาร์สไตล์สปอร์ต ออปชั่นเกินตัวกับคันนี้เลยค่ะ SUZUKI CIAZ แค่มองด้านหน้าก็ต้องจองแล้วนะคะ เพราะว่าสำหรับเจ้า SUZUKI CIAZ คันนี้นะคะ เรียกว่าสะดุดตาสะดุดใจมากๆนะคะ กับตรงนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟลูกแก้วนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ จะมีเฉพาะในรถไซส์ใหญ่ราคา เจ็ดแสน ขึ้นเท่านั้น แต่วันนี้เราเอามาไว้ในคันนี้นะคะ SUZUKI CIAZ แค่เห็นด้านหน้า แค่เห็นไฟหน้า ไฟตัดหมอก สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์ ก็ต้องจองแล้วค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กรมดำนะคะ ขอบ สิบหก และที่สำคัญนะคะ ยางไม่ใช่ยางตัวนี้นะคะ เราจะให้ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นกันเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว และที่สำคัญนะคะ พับเก็บได้ด้วยด้วยระบบไฟฟ้ากันเลยทีเดียวนะคะ คิ้วขอบประตูมาพร้อมกับโครเมียมเรียบร้อย มือจับนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีระบบ keyless ให้ด้วยนะคะ โอ้โห เรียกว่าล้ำกว่าคำว่าอีโคคาร์จริงๆสำหรับเซียสคันนี้นะคะ ตามมานะคะ ในส่วนของด้านหลังเหมือนที่บอกนะคะ สเกิร์ตรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญสปอยเลอร์ด้านหลัง โอ้โห สวยงามลงตัวมากๆนะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ ตัว S ของเรานั่นเองนะคะ SUZUKI CIAZ นะคะ คิ้วคาดท้าย ไฟท้ายสวยงามลงตัวมากๆนะคะ เรียกว่าแค่เห็นข้างนอก แค่เห็นรอบคันนะคะ คุณก็ควรเป็นเจ้าของคันนี้แล้วค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ห้องเก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ด้วยกุญแจรีโมทเลยค่ะ อ่า นี่ ไม่ทำให้ขายหน้านะคะ อ่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระของเรานะคะ โอ้โห เรียกว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ เป็น SUZUKI CIAZ นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนั่นเองนะคะ ห้องเก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระกว้างขวางโอโถงนะคะ เรียกว่าจุของได้เยอะเลยทีเดียว มาพร้อมกับล้อสแปร์นะคะ อุปกรณ์อะไหล่ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ต่างๆมีให้ครบเลยแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงฝาฝาท้ายนะคะ ก็ นี่เม็ดกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เรียกว่าไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ซูมดูได้เลยนะคะ ไม่มีการติดกงติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ เรารับประกันไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมด้วยค่ะ ก่อนที่จะพาไปชมภายในกันนะคะ เราก็มาชมหัวใจสำคัญ นั่นก็คือห้องเครื่องนั่นเองนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่จะสามารถพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย เราต้องมีเครื่องห้องเครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกานะคะ ที่สำคัญเรารับประกันไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ ให้ หนึ่งหมื่น กิโลหรือ หนึ่ง ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนด้วยนะคะ ที่สำคัญ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ เรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ รับกลับไปแล้วขับอีกยังสามารถมาเปลี่ยนถ่ายฟรีกับเราได้อีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ และลูกค้ามาดูใกล้ๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคานน่องคานหน้านะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ หรือแม้แต่สติกเกอร์นะคะ มาตรฐานมอกงมอกนะคะ ก็ยังมีแปะอยู่ให้เห็นนะคะ แบตเตอรี่แบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้เรียบร้อยทุกจุดแน่นอนนะคะ ในส่วนของฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แผงกันความร้อนนะคะ ก็ยังมีให้ครบนะคะ เรียกว่าการันตีได้เลยว่ารถเดิมๆแน่นอนค่ะ มาค่ะต่อกันที่ภายในกันเลยนะคะ เริ่มที่แผงประตูกันก่อนดีกว่าค่ะน้องการขาในส่วนของประตูนะคะ บอกเลยว่าเป็นระบบไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกทั้งคันนะคะพับเก็บกระจกได้ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกได้เลยเซ็นทรัลล็อกนะคะ เรียกว่าครบครันสะดวกสบายและที่สำคัญนะคะ ตกแต่งนะคะ คิ้วคาดโครเมียมให้ด้วยนะคะ สีดำนะคะดำด้านตัดกับ เขาเรียกว่าอะไรหนังนะคะ เรียกว่าสวยงามเกินตัวคำว่าอีโคคาร์มากๆนะคะ และระบบกุญแจนะคะนี่ค่ะ push start เรียบร้อยนะคะ เรียกว่าโอ้โหทันสมัยล้ำมากๆ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์ยังอยู่แค่หลักหมื่นแค่นั้นเองนะคะ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยอ่าสังเกตเลยนะคะว่าในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เรามีปุ่มมีฟังก์ชันนะคะ ควบคุมไม่ว่าจะในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็สามารถสามารถนะคะ ปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ ตามใจชอบนะคะ เลื่อนได้เลยนะคะ ถัดมานะคะยังมีในส่วนของรับสายวางสายนะคะ speakerphone เชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธโอ้โหได้หมดเลยนะคะ ล้ำสมัยมากๆนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ให้ตากล้องเลื่อนไปฝั่งนู้นดีกว่านะคะ เพราะว่า option ของเขาล้นเหลือเกินนะคะน้องน้ำบอกไม่หมดจากฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้เข้ามานั่งสัมผัสนะคะน้องน้ำนั่งอยู่ในส่วนของคนขับนั่นเองนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เรียกว่าจับถนัดมือมากๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนะคะ หรือว่ารับสายวางสายนะคะ รับโทรศัพท์ เชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธได้หมดเลยนะคะ และถัดมาในส่วนของหน้าจอนี่น้องน้ำจะบอกว่าคันนี้มี จี พี เอส มีระบบนำทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทัชสกรีนได้เลยนะคะนี่ค่ะ เชื่อมต่อโทรศัพท์โทรศัพท์นะคะ สมาร์ทโฟนนะคะ ได้หมดเลย ระบบเส้นทงเส้นทางวิทยุนะคะ มีให้ครบเลยนะคะ และที่สำคัญในส่วนของระบบแอร์นะคะ เป็นแบบออโต้ด้วยไม่ใช่ manual นะคะ ที่สำคัญมีฮีตตรงฮีตเตอร์ให้ด้วย โอ้โห ขึ้นดงขึ้นดอยหนาวจัดประเทศไทยเรานะคะ เปิดฮีตเตอร์กันไปเลยค่ะ โอ้โห คันนี้นะคะ เกินตัวจริงๆนะคะ ถัดมาในส่วนของเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ ขับง่ายแน่นอนนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ สาวๆนะคะ หรือว่าคุณผู้ชายก็ขับได้สบายมือมากๆ ที่สำคัญในส่วนของระบบความปลอดภัยของเขาก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ ก็มาให้ครบจัดเต็มเลยนะคะ แอร์บงแอร์แบ็กนะคะ คนขับผู้โดยสารนะคะ บงเบลนี่ค่ะ มีให้นะคะ ครบครันนะคะ พูดแล้วก็อาฆาตซะหน่อยนะคะ นี่ ถัดมาเลย ตรงกลางนะคะ เก๊ะวางของ ก็ใส่ได้อยู่นะ กระจุกกระจิกนะคะ มีมาให้นะคะอ่ะ แล้วก็อะไรอีกเอ่ย ข้างบน ไฟส่องสว่าง กระจ่างใจเธอนะคะ ก็มีมาให้ครบนะคะ บังดงบังแดดนะคะ มีกระจกมาให้ได้ด้วยนะคะ แต่งน่งแต่งหน้าตามใจไปเลย อ่ะ นี่ ฝั่งนี้นะคะ ผู้โดยสารนะคะ กระจก ก็มีมาให้นะคะ บังแดดของเขาก็จะมีกระจกมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าด้านบนหลังคานะคะ เป็นสีเบจแต่ก็สะอาดสะอ้านนะคะ ตรงกลางก็ยังมีไฟไฟ ไฟส่องสว่างให้อีกนะคะ นี่ เขาเรียกว่าอะไรสะอาดสะอ้านมากนะคะ ด้านบนนะคะ ในส่วนของเบาะที่น้องน้ำนั่งอยู่นะคะ โอ้โห คันนี้นะคะ RS Sport มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันสกงสเกิร์ตที่น้องน้ำพาไปดูด้านนอกแล้วนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับโครมงโครเมียมนะคะ สวยหรูดูแพงนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำอีกด้วยนะคะ โอ้โห นี่มันอีโคคาร์หรือซุปเปอร์คาร์อ่า ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องโดยสารของ SUZUKI CIAZ คันนี้นะคะ นี่ห้องโดยสารด้านหลัง โอ้โห กว้างขวางมากๆนะคะ กว้างจริงๆนะคะ น้องน้ำสูงประมาณร้อยห้าสิบแปดถึงร้อยหกสิบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศีรษะก็เหลืออีกนี่ค่ะ เหลือเยอะเลยทีเดียวนะคะ หัวคงหัวเข่าก็ไม่ชิดนะคะ ที่สำคัญด้านหลังนะคะ นั่งได้ สามถึงสี่ ท่านเลยทีเดียวนะคะ และนี่จะบอกว่านะคะ มีพนักพิงให้เรียบร้อยเลยนะคะ สามารถวางแก้วน้ำวางขวดน้ำวางเครื่องดงเครื่องดื่มนะคะ ได้หมดเลยสะดวกสบายมากๆนะคะบงเบลก็มีมาให้ครบเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะหนังรักษาความสะอาดสะอ้านได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้ส่วนตัวนะคะ สาวๆหนุ่มๆนะคะ หรือว่าครอบครัวนะคะ ที่มีบุตรหลานนะคะ ก็สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ได้คันนี้ไปครอบครองได้คันนี้ไปเป็นเจ้าของเรียกว่าคุ้มค่าเกินราคาจริงๆค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ SUZUKI CIAZ ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนั่นเองนะคะ น้องน้ำขายเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ วันนี้เดือนนี้โปรโมชั่นเดือนนี้ลูกค้าจะจองเข้ามาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ รับส่วนลดทันทีเลย สามพัน บาทนะคะ สิ้นเดือนมานะคะ ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะ ช่วยค่างวดอีกกว่า ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าได้รถคันนี้ไปคุ้มเกินตัวแล้วนะคะ ยังได้ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ที่จัดว่าเด็ดโดนอีกต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นรีบโทรมาจัดจองกันได้เลยที่เบอร์ของน้ำ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งแปดแปดแปด ค่ะ